สวัสดีครับมาพบกับผมนะฮะช่อง
ถอดไม้ออกเลย
ถอดแมสหน่อยนะวันนี้ผมตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะครับก็ผ่านนะฮะสองขีดนี่ผ่านใช่ไหม
ผ่าน
เอ้ย
ทุย
ขีดเดียวดิเออแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตนะครับกับงานเปิดตัวนี่เลย
เออ
All New อาร์ สิบห้า Connected นะครับแล้วก็ All New อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected ABS โหชื่อยาวนะฮะแต่เท่มากนะฮะก็มีแยกด้วยกันสองรุ่นนะฮะ สี่สี นะครับผมเราก็มาดูรุ่นธรรมดาก่อนเลยนะฮะว่ามีสีอะไรกันบ้างมาทางด้านนี้เลย สีดำนะฮะนี่ สุดยอดนะครับนี่ความดุดันนะฮะนี่โลโก้สีเทาตัดขอบฟ้านะครับผม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่โคตรสวย
ด้านหน้าไฟ
ไฟนี่
ไฟโปรเจคเตอร์นะครับสว่างยันยันปากซอยนะฮะ
ใช่อ่ะ
แล้วก็ไฟนี่มาเหมือน อาร์ เจ็ด เลยนะมองมันเผินนะ
ถ้ามองดีๆอ่ะ
ถ้ามองไอดี อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected นะครับเอ้ยอันนี้เป็นธรรมดานะครับอาร์
ตัวธรรมดา
สิบห้า Connected ABS ก็เป็นตัว M ตัวนู้นนะฮะ ก็สิ่งที่เปลี่ยนนะครับ fairing ตรงนี้ นี่เป็นไง มีความเฉียบคมขึ้นมานะครับ แบบดุอ่าตัวธรรมดาจะตัดลงนี้เลยนะฮะ
อืม
นี่แล้วก็ชิ้นนี้ดูโอ้โหทำให้แบบเหมือน ram air เลย ป่องขึ้นมาเยอะมาก
ตูดเติดเหมือนเดิมนะ
ตูดใหม่ ตูดตรง
ไม่
fairing ตรงนี้ใหม่นะ
อ่า fairing ตรงนี้ไม่แต่ตูดเหมือนเดิมท้ายเหมือนเดิม
ใช่แต่ตูดท้ายน่าจะเป็นชิ้นเดิม เบาะก็น่าจะตัวเดิมนะครับ swing arm ตัวเดิมท่อเดิมสเติมล้อแม็ก น่าจะเดิมเอ๊ะแม็กเดิมแม็กก้านแบบนี้
เดิม
เดิมนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับของตัวนี้ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ใหม่หมด
ตัวธรรมดาไม่เท่าไหร่ต้องเป็นตัว M อ่ะตัว M อ่ะ
ใช่แล้วตัวธรรมดาคือจะมีสองสีนี่เรามาดูสีนี้กันบ้าง นี่น้ำเงินหมดเลยทั้งไล่มาทั้งหน้านะครับอันนี้คือน้ำเงินเงาตัดด้านด้วยนะ
อ๋อ
ชุดนี้จะเป็นด้านน้ำเงินด้านออกแบบมืดๆนิดนึงนะ
อืมน้ำเงินน้ำเงินไอ้นี่เทเซอร์เทเซอร์อ่ะ
สวยนะมันเป็นหมึกๆเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรเกล็ดๆด้วย
อืม น้ำเงิน Chaser อ่ะ
อืม
ถ้าเกิดใครขับเทเซอร์จะรู้
แล้วก็ตัด นี่ตัดเงาโหโคตรเฟี้ยวเลยที่สำคัญนะครับเป็น Connected ด้วยนะครับเป็น Connect กับมือ ถือ
Y Connect
ใช่ที่แต่ก่อนนี้รุ่น automatic เรา เคยทำใส่ไว้เลยแล้วนะครับพวก Aerox เอ็น Max ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้มาใส่รุ่น เขาเรียกว่ารุ่นสปอร์ตบ้าง
อันนี้ อันนี้เขาติดมาเองป่ะไม่น่าจะแถมมาให้นะ
อันนี้น่าจะติดมาเองเป็นของศูนย์เหมือนกันแต่ว่ากันรอยแหละเวลาคนขึ้นคนลงก็กันไว้ก่อน
อ๋อ ไปดูตัวไฮไลท์ดีกว่า
ก็ถังแยกชิ้นสามชิ้นเหมือนเดิม นะครับ
ตัวธรรมดา
ยางก็ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับยางเป็นของ
อย่างหน้า I
Road Winner
ไอ อาร์ ซี
ไอ อาร์ ซี นะครับ หน้าหลังเหมือนกัน หลังเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ
ข้างหลัง
เจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่นะ ก็ตัวปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มปั๊ม Nissin ปั๊มหลัง
ธรรมดา
Nissin นะครับ ปั๊มบนน่าจะธรรมดาอยู่ นะเรามาดูตัว M ดีกว่า นี่ไฮไลท์
นี่ตัว เอ็ม ตัวไฮไลท์นี่
นี่เอ้ยอย่าลืมเมื่อกี้บอกลืมบอกว่านี่เบาะเป็น เป็นเขาเรียกว่าผ้าแบบธรรมดา
ผ้า ธรรมดา
แต่ อาร์ วัน เอ็ม ครับ เป็นผ้า Kevlar นะฮะ ปักให้ด้วย ปักให้ด้วย จอก็ต่างกันด้วยนะเอามาดูจอก่อน มาดูจอตัวเก่าก่อน ไม่ใช่ตัวเก่าตัวธรรมดาก่อน จอตัวธรรมดาเหมือนจะเหมือนตัวเก่าป่ะเอส
ใช่ครับเหมือนตัวเก่า
แล้วมาเรามาดูจอตัว M ตัว อาร์ สิบห้า Connected เอ บี เอส นะฮะ นี่ครับเป็นจอแบบนี้นะฮะ ไมค์กันนะครับ นี่คือตัว อาร์ สิบห้า Connected เอ บี เอส นะครับ หรือว่า อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า เอ็ม เปิดนะครับ นี่ดูสังเกตไฟนะครับ นะฮะดูนะฮะ มีไฟ message มีไฟโทรศัพท์ด้วยนะครับ ซึ่ง Connect Connect กับมือถือได้นะครับ คล้ายๆกับ รุ่น automatic ที่เคยเปิดตัวไปแล้วนะครับ เป็น Y Connect นะฮะ เป็นที่แบบว่าเชื่อมต่อดูรายละเอียดของรถได้นะครับ แล้วก็ส่วนโหมดนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็น trip trip B อยู่นะครับทริปสอง นะครับ ตัวนี้เป็น traction นะครับ สามารถเปิดปิดได้ ตอนนี้ on อยู่ แล้วก็ปิดได้เป็น off แหละพอ off ก็ไฟ traction จะติดนี่นะฮะ นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น trip เป็น coolant นะครับ เป็นความร้อนบอกด้วยตอนนี้รถเพิ่ง ลงสนามเสร็จนะครับ เพิ่งจอดมาเลยตอนนี้ความร้อน เก้าสิบสอง องศา โอ้โห ร้อนอยู่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น track นะครับ ใช้จับเวลา ในสนามได้ด้วย นี่เป็นไงล่ะ นอกจากจะขับชิลๆแล้วยังลงสนามยังมีโหมด track ให้ดูด้วยนะฮะอ่าลองเข้าไปดู นี่นะครับ ก็จะย่อยออกมาเป็นแบบว่ารายละเอียดนะครับ ศูนย์ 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 นี่ก็คือใช้จับเวลาต่อรอบได้นะฮะโอ้โหโคตรเท่เลย นะ เป็นไงบ้างครับสำหรับหน้าจอนะครับ ไปกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวัดอ่าการกินน้ำมันนะครับ อ่ากิโลเมตรต่อลิตรต่อหนึ่งร้อย กิโลนะครับต่อลิตร นะครับ ตอนนี้ average อยู่ประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตร ใช่ไหมนะน่าจะใช่นะฮะ มีวัดโวลต์ให้นะครับ โอ้โห นะฮะนี่คือโดยรวมๆของหน้าจอนะครับผม สุดยอด แล้วก็นี่นะฮะอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ มี เขาเรียกว่าเป็น shift light เดี๋ยวเรามาดู shift light กัน ว่าจะขึ้นที่เท่าไหร่ โอ้ โคตรเท่นี่เป็นหัวโช้คโคตรเท่ อาร์ สิบห้า เอ็ม สีน้ำสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
อ่า
ปิดกับสีทองโหโคตรตัดอ่ะ
ที่ไฮไลท์สำคัญเลย
นี่ดูนี่ก่อนปั๊มเบรกปั๊มเบรกบนตัวนี้ก็อ่าไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับเป็น Nissin
นี่คินตัวใหญ่
โห
แล้วมีปั๊มล่างนี่ปั๊มล่างเป็น
โคตรหล่อเลย
เอ บี ปั๊มล่างเป็นนี่
นี่เป็นไง bye bye เขาเรียกว่าอะไร bye bye ใช่ไหมเบรก
ไบเบ้
บายเบ้แต่ถ้าไม่ได้เบรกก็ bye bye ครับ
M ตัวนี้มี เอ บี เอส
มี ABS แล้วก็มีปุ่ม Info ตรงนี้เพิ่มนะตัวตัวเดิมมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับตัวนี้มี
นี่ไฮไลท์สำคัญคือ
มีตุ่มตรงนี้ด้วย
มี traction ด้วย
Quick
Quick Shift
เตอร์
นี่
นี่ครับ
มี Quick Shift แล้วนี่
แต่ตัวนี้เป็น Quick Shift ที่เป็น Quick Shift Up อย่างเดียวนะครับ
up อย่างเดียว
down ยังใช้ไม่ได้
up อย่างเดียว
นอกจากคนจะไปใส่กล่องอะไรเพิ่มก็ว่าไป
อันนี้สเตอร์สเตอร์เบอร์เดิมไหม
เบอร์เดิมสิบสี่สิบสี่สี่สิบ
เบอร์
สี่สิบแปด
สิบสี่สี่แปดยังเป็นสเตอร์เดิมในของ
อืม
อาร์ สิบห้า ตัวเก่าอยู่
ใช่
แต่กล่องอะไม่รู้ว่าเป็นเป็นกล่องชิวตัวไหน
อ่าฮะ
สีสวยมากนะครับสีออกบอลเงิน นะครับตัดลายน้ำเงิน
สายไฟ สายไฟจัดเรียงแบบเดิม
นี่อกล่าง
หม้อน้ำเหมือนเดิม
fairing อกล่างสวยมากนี่ให้ครีบระบายอากาศมาด้านในด้วยนะครับนี่ลองซูมไปข้างในนี่มีครีบอยู่ข้างในด้วย นะครับแล้วก็ตัดเป็นสีดำสติ๊กเกอร์น้ำเงินบรอนซ์นะครับบางคนหน้าสีบรอนซ์นี่ ข้างหน้ามีโลโก้ เป็นไงสวยเลยโคตรหล่อนะไฟหรี่ไฟหน้านะ สุดยอด และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว M เหมือนกันเป็นตัว อาร์ สิบห้า Connected ABS เหมือนกันคือจะเป็นลาย Limited นี่เลย หกสิบ World จี พี Anniversary Yamaha ตัวนี้เลยนะฮะนี่อาจจะไม่ขาวมากเท่าไหร่นะครับผมว่าเป็นขาวมุกๆนะ แล้วก็สเปคจะเป็นตัวเดียวกับตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม เป็นตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับแค่เปลี่ยนเป็น Fairing Limited ขาวแดง นี่นะแล้วก็ที่โดดเด่นต่อไปก็คือล้อสีล้อ สีล้อชาวบ้านก็จะเป็นดำน้ำเงินหมดนี่ให้ล้อทองฮะล้อทองโรงงานนะครับแล้วสีโคตรสวย
ไม่น่าไม่น่า
นี่นี่ที่สำคัญนี่จะเป็นตัวโลโก้นูน
สีแดง สีแดงนี่ก็มาจาก
นะครับพิมพ์ลาย
รถพี่เกียรนะ
World จี พี โคตรสวยเลยฮะ สุดยอดนะครับก็เป็น Connected เหมือนกันนะครับเบาะเป็น Kevlar เหมือนกันปัด ปัดเรียบร้อยแล้วก็นี่เป็นโลโก้นะครับ World จี พี หกสิบ ปี Anniversary
สีแดงได้แรงบันดาลใจมาจากนี่
สีแดงแล้วมันจะจาก
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย นี่โลโก้สีทองด้วย สุดยอด แต่ตัวนี้ไม่มีไม่มีหัวเป็นที่แบบเป็นหัวสีฟ้าๆนะเป็นหัวเป็นหัวสีธรรมดา แต่โอ้โหสีฟ้าก็สวยนะ อืม มีกี่คันพี่เจพอรู้ไหม มีน้อยอ่ะผมว่านะ
ในงานนี้น่าจะมีไม่เกินสิบคันนะ
ตัว limited นะ
อ่า
ไม่หมายถึงในงานนี้ในงาน
ในงานนี้ในงานนี้ที่อื่นไม่รู้
แต่ถ้าเปิดขาย เปิด
ไม่ได้มาเตรียมความรู้อะไรเลย
ไม่ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ไม่ได้มีความรู้เพิ่มเติม
เออพี่เจฟ
ตัดออก ตัดออกตัดออก
พี่เจฟไปกินไปกินข้าวก่อนไป <laughs> เดี๋ยวนะฮะช่วงบ่ายเราทั้งหมดนี่เลยนะเราจะไป test ในสนามกันแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา
พี่เจี๊ยบด้วย
แต่งตัวแต่งอะไรสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมเก็บ insert รถแล้วให้ดูเรือนไมล์ให้ดูอะไรด้วยนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ Quick Shift นี่ผมจะไปลองให้ได้ว่ามันมันขนาดไหนนะเดี๋ยวพวกเราไปลุยกันนะในสนามนะ
ตอนบ่าย
ว่าไงไปนะลุย
ใครจะกิ้งก่อนกัน
วู้
นั่งรอ
แต่งต่อแล้วเรียบร้อยยังไง
โค้ชบอกเลยว่า สุด ถอดกางเกงรอเลยครับพี่
อันนี้คือนั่งต้องนั่งใส่เหรอเฮ้ย
ทำอะไรครับผม
แก้ผ้าดิ
เอ
แล้วก็เป็นสนามที่
จ้าเอ สวัสดีครับตอนนี้
จะเป็นสนามครั้งแรกที่
ปวดตัวมาก
สุดไม่สุดนะ
ที่ผมไม่รู้ว่าผมจะขี่ยังไงนะแต่ว่าวันนี้
เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ใส่ racing suit
แน่ๆคือใช้มือในการสับเกียร์ส่วนขาเนี่ยจะใช้ในการกระทืบเกียร์ลงแบบนี้นะครับผม
ไซส์ใหญ่ที่สุดของ Yamaha นะฮะ ซึ่งก็ใช้ต่อจากทีมงานมีเดียคราวที่แล้วนะฮะ
จะทำให้การขับขี่ของผมมันจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ผมคิดว่า
รู้สึกก็
ถ้าใจมาอะไรผมก็
หอมหอมดี
พอได้
เดี๋ยวเราจะลงสนามนะครับเพื่อทดสอบนี่ ตัว Quick Shift ตัวนี้นะฮะแล้วก็
หรือให้บุญมีซ้อนท้ายไหม
อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected ABS ของเรานี่เอง
นี่เรามายูทูบเบอร์นี่ นี่คนนี้ด้วย
ถ่ายโทรศัพท์ให้หน่อยฟางฟางอยู่ไหน
คนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหครั้งแรกในครั้งแรกในสี่ห้าปีครับ
เออ
ที่ผมจะได้ลง track นะครับแล้วก็ไม่ไม่เคยคิดว่าจะได้ขี่ครับเพราะว่า
แล้วตอนงัดเกียร์ทำไง
งัดเกียร์ผมใช้มือสับครับ เวลารถเกียร์ผมใช้กระทืบเกียร์ครับ
เฮ้ย
ใจมันมาอะไร
มันต้องงี้มันต้อง
เดี๋ยว
มันก็ต้องมา
งี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมือนแดกแหละไม่ติดใจไม่ยอมไม่ยอมพักเลยครับ
หมดอ่ะพี่
เออ
ดู
เออ
เออ
ตามนั้นพี่รอติดตามชมว่าจะรอดหรือไม่รอด
นี่นี่ก็ตัวห้าวนี่ตัวห้าวนี่จะรู้
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับครั้งแรก
โอ้และขับสีเดียวกันกับพี่เอกอีก
ครั้งแรกครับครั้งแรก พี่ยุทธไม่ลงเหรอครับ
รอบสองรอบสอง
โอเคครับ
รอบสองคือรอบอาวุโส
อ๋อโอเคครับ
ครับนี่ครับจะไปรับหญิงที่ไหนครับวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวไปหากลางทางน่าจะมีเผื่อๆมีใครหล่นอยู่ข้างทางครับ
ใช่เหรอ
ใช่ น่าจะมีให้ให้เด็ดอยู่บ้างครับ
นี่ครับนี่เลยโอ้โหชุดสีฟ้าเลยครับยังไงครับ
แน่นมากเลยพี่แค่ใส่ชุดก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยจริง
เหนื่อยแล้วเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ขับเลยเหนื่อยแล้ว
พร้อมไหมครับ
แรงครับ
พี่บ่าวเราเนี่ย แรงแรงนี่คืออะไรแดด
แรงเลยนี่ขี่แบบแค่คอมก็แรงแล้วครับ
แดดหรืออะไร
แดดครับ
ท้ายนี่ครับน้ำแมนครับปิดท้าย รอ
โอเคครับ นี่เราเอ่อได้ลองขี่กันในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสามคน
เรียบร้อยครับ
อยากจะถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ร้อนเลย
เอาใครก่อน
เอาผมก่อน
อ่ะ
จัดไป
เวลาเอ่อทางตรง
อืม
กับการได้สัมผัสขี่ตัวตัวนี้ตัว อาร์
อ่ะ
หนึ่งห้า เอ็ม นะครับ Connected เอ
อ่ะ
บี เอส
ครับ
การเข้า Quick Shift โอ้โห โคตร smooth เนียนมาก
อ่ะ
อืมแบบมันสุดๆอ่ะ
ใช่
เออ แล้วก็การเข้าโค้งเข้าเกียร์ในโค้งได้ด้วย
แล้ว
อ่ะ
ใช่
ไม่ต้องกำคลัตช์
เออ ไม่ต้องกำคลัตช์
อ่ะ
อืม
เผลอๆผมมีแอบด้วยนะ
อ่ะแอบกำ
มีแอบ
แอบตบลงโดยไม่กำคลัตช์
อ่ะ
เอาแม่งเข้าได้ด้วย
เข้าได้ไง
มันเป็นจังหวะมันเป็น
แต่เราไม่ต้องบิดคันเร่ง
งงเลย
จังหวะ
เกียร์ถ้า
เออ
ถ้าเกียร์พังก็ไม่เป็นไร
อ๋อเหรอ
เราจะได้เป็นคันแรกไม่เราจะได้เป็นคันแรกไง
ไม่ไม่ใช่รถเราไม่ใช่รถเรา มันไม่ใช่รถเราพี่มันไม่ใช่รถเรา
อ๋อ ถ้าถามความรู้สึกคุณเกตมากเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ถอดชุดเลยนะ
โอ้
เป็นไงบ้างร้อน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ร้อน ร้อนมากเมื่อกี้ขับไปกี่รอบวะสิบสองรอบ
สิบสอง
เออ
ใช่
สองรอบคนเดียวเลยก็
รอบสองรอบสาม
เป็นไงมันไหม
มัน
ขี่แข่งกับใครบ้างเมื่อกี้
มันมาก โอ้แข่งกับพี่ลิโมโตวิกไบค์แพรอาวันเนี่ย้
โอ แข่งกันหมดเลย
นอยไดโว
โดนมาหมดเลยใช่ไหม
โอ้ยก็ปล่อยให้เขา
อ๋อ
ดูไปดูในคลิปเอาเอง
แสดงว่าไม่โดน
ไปดูในคลิปเอาเองไม่อยากพูดเยอะ
อ้าวคุณกิตคุณกิตเป็นไงบ้างคุณกิต
เดี๋ยวหาว่าขิง
เป็นรถที่ขับง่ายครับขับง่ายจากที่เคยใช้รถอีกรุ่นหนึ่งตัวสามร้อยก็คือ
อ่า
อาร์ สาม อ่ะมาลงขับในสนามนี้แล้ว
อืม อืม
พอมาใช้ อาร์ หนึ่งห้า แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันขับง่ายกว่าวะมันตัวเบากว่าละมั้งรถมันเบากว่าแล้วก็ ตัว M เข้าเกียร์ง่ายมากคุณไม่ต้องปล่อยคันเร่งเลยคุณบิดไปเถอะหมดปอกแล้วคุณก็สับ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 
อืม เมื่อกี้คือผมอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็ตบตึ้ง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 เลย
ใช่ตบตกตึ้ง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 เดียวเลย
มัน
เมื่อไหร่
นี่มันมากเลย
เมื่อไหร่ shift light ขึ้นดาวดวงสุดท้ายอ่ะไฟดวงสุดท้ายอ่ะเตะปุ๊บเข้าเลย
เออ
เสียเสียดายเสียดายนะ
ใช่เข้า เข้าพงหญ้า
ไม่
เดี๋ยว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 
เมื่อกี้นี้เสียดายนะไม่ได้ขับรอบเดียวกันถ้าขับรอบเดียวกันคงได้ขิงกันมากกว่านี้
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะอะไรชุดมีแค่
เอ้ย
นี่คุณ
สองชุด
คุณเอสดีกว่าได้ข่าวว่าบานไปหลายโค้งเหมือนกันเป็นไงเป็นไงบ้าง
นี่โค้งนี่เลยกอไก่หลุดหลุดทุกรอบไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยขับลงสนามจริงๆจังๆไง
เออ เออ เออลายมันยังไม่ได้นะต้องฝึก
ครั้งแรกครั้งแรก
พอ
ต้องฝึก
เข้าโค้งกอไก่ผมอ่ะผมเรื่องเดียวเลย
อ่า
หน้าหน้าพ่อหน้าแม่หน้าเมียลอยมาเลยมึงเบามึงเบา
เมื่อกี้เมื่อกี้ตามกิจอยู่สักพักกิจก็หายไปไหนก็ไม่รู้
นั่นแหละผมเบาเลยกูไปก่อนเอาเอาปลอดภัยเราเอา safety
หันไปทีเอ้าไม่เจอกิจเลยเอาอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วผมถ้าไปดูในคลิปจะเห็นเลยโบกมืออย่างนี้เลย ไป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 
เห็นตอนพี่แซงไหม
เห็น
อ๋อเห็นนะ
เมื่อกี้ตอนเข้าโค้งนี่ผมปล่อยมือแล้วผมเล่นกล้องกับช่างภาพได้
เมื่อเมื่อกี้
ครับ
เมื่อกี้ตอนทางตรงไม่รู้มีใครถ่ายคลิปเปล่าตอนผมมอบ
เป็นยังไงครับ
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Yamaha ตัวใหม่นะครับเอ่อ Yamaha All New อาร์ หนึ่งห้า Connected แล้วก็
หนึ่งห้า Connected
Yamaha R New All
R New R หนึ่งห้า
ห้า
Connected เอ บี เอส
เอ บี เอส โอ้โห
เดี๋ยวฝากงานด้วยวันที่ยี่สิบหกนี้
ซึ่งมีสโลแกนว่า
ชื่อยาวมาก
Born to be one
อ่า
เร็วดังใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่งนี่
มันเป็นหนึ่ง
number one
เดี๋ยว เดี๋ยวฝากงานวันที่ยี่สิบหกนี้ไปด้วยงาน
เออ
อ่า
งานวันที่ ยี่สิบหก นะครับ งาน R Series นะครับผมก็จะได้เห็นตัวเป็นๆนี่สองคันนี้
อ่า ได้ test ได้ test
และทั้งหมดสี่สีเห็นหมดเลย
ได้ test
แล้วได้
ใช่
ด้วยนี่
test ด้วย
ได้ test ด้วยนะครับในงานนะครับ
ได้ test รถด้วย
ใครอยากจะ
อ่า
ใช่
ลอง
ไปวันที่ยี่สิบหกนี้ที่ไหน
ใช่ ที่เอ่อหลังห้างซี
ซีคอน
สี่คน
คอนอย่าโยนมาไว ทุย
ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ
ใช่นะครับเจอที่นั่นแล้วก็ไปสัมผัสกันว่าเราพูดแล้วอาจจะแบบไม่เชื่อนะโม
อ่า ไม่เชื่อ เดี๋ยวไปลองกันเอง
ไปลองกันเองว่ามันดีขนาดไหนนะครับ ไปลอง quick shift ดูว่ามันมันขนาดไหนนะฮะแล้วก็ทั้งมีตัวทั้งตัวธรรมดา
ใช่
แล้วก็
ตัวตัว เอบี
เปิดราคาด้วยวันนั้นน่าจะเปิดราคาไปแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ยังไม่เปิดเดี๋ยวไปดูราคาที่นู่น
เอส ใช่
วันที่ที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองเปิดราคา
ด้วยว่าเท่าไหร่ ยี่สิบสองจะเปิดราคาแต่แต่ไป
อ่า
แต่วันนี้เปิดจองแล้ววันนี้เปิดวันนี้เปิดจองห้าโมงยี่สิบสามนาทีเปิดแล้ว
ที่งานอ่ะรู้แล้ว เปิดจองแล้วนะครับ
เปิด
แล้ว
เปิด
จอง
ก็คุณเอสจองไปแล้วด้วยใช่ไหมได้ข่าว
จองแล้ว เดี๋ยวจองเลยเนี่ยจอง
เฮ้
เปิดจองเลยเขาจะเอา
เลยจองเลย
ย
เขาจะเอาอะไร เขาจะเอาป้ายทะเบียน
นี่เจ้านี้เจ้านี้
เสียง
จะเอา
เอา
เขาบอกมี
นี้นะ
สิ
จองร้อยคันแรกมีป้ายอะไรนะ
เนี่ยไปลุ้น
มี
เขาไปลุ้น
ไปลุ้นลุ้น
จับฉลากลุ้นจับฉลากวันที่ห้าได้
ไปลุ้นจับฉลาก
เออ
ไปทะเบียนตองหนึ่ง
ไม่แล้วก็ของแจกเต็มเลย
หนึ่ง ของแจกมูลค่าสองหมื่น
เออ ที่
บัตร
สองพัน
สำคัญมีบัตร MotoGP ที่บุรีรัมย์เตือนตุลานี้ด้วย
บัตร MotoGP ใช่
นะ
แกนสแตน
ธรรมดาที่ไหนอะ
ไปเราปิดคลิปเถอะร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเค
กลับบ้านดีกว่า
นะครับเดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวติดตามเรากันได้ใหม่นะครับ ฝากช่องมาด้วยนะครับ BBM RACING นะครับ แล้วก็
ณัฐกิจไบเกอร์ ที เอช ครับ
ครับผม
ครับครับฝากกด
ครับ
sub ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ไป